สวัสดีครับ นี่คือรายการเรียลลิตี้ข้าวกลางเมือง รายการเรียลลิตี้ที่จะสอนคุณผู้ชมปลูกข้าวกันที่บ้าน โดยไม่จำเป็นต้องมีผืนนา ไม่จำเป็นต้องมียาฆ่าแมลง คุณก็สามารถปลูกข้าวเองได้ที่บ้านครับ โดยเราจะมาร่วมกันเรียนรู้นะครับ เทคนิคการปลูกข้าวและวิธีการดูแลต้นข้าวนะครับ แล้วคุณก็จะรู้ว่าวิธีการปลูกข้าวเนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดเลย โดยเราจะมีวัยรุ่นทั้ง 3 กลุ่มเนี่ยมาทำให้ดูเป็นตัวอย่าง แต่ส่วนตอนนี้นะครับเราไปดูผลการปลูกข้าวของพวกเขากันเลยดีกว่านะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ
แล้วน้ำตาก็ไหลพร้อมกับการหุงข้าว
อีกนิดนึง
ผ่านไปแล้ว1สัปดาห์นะครับสำหรับการปลูกข้าวต้นเดียว แบบประยุกต์ที่บ้าน สิ่งสำคัญในการดูแลอนุบาลต้นกล้า คือน้ำและอากาศ เราจึงควรนำถาดกล้าไปพักไว้ในพื้นที่โล่งและรดน้ำวันละ2ครั้งเช้าเย็นนะครับ
พวกเรา3คนได้ปลูกมา1สัปดาห์นะครับก็ไม่คิดเลยครับว่าต้นข้าวเนี่ยก็จะสามารถปลูกในบ้านได้แบบนี้เราก็เห็นกันแต่ว่าข้าวในทุ่งนาใช่ไหมครับนี่ ตื่นเต้นมากเลยครับ
เป็นครั้งแรกที่มายเอามาปลูกเองเนี่ย
เนอะแจ็คก็มาบ้านสมัยเกือบทุกวันเลยนะครับแล้วก็มีพกเจ้านี้มาด้วยคือไดอารี่นะครับแจ็คก็จด ไว้ตลอดนะครับแต่วันแรกจนวันนี้เนี่ยครบ1อาทิตย์ไม่น่าเชื่อเลยนะว่ามันจะสามารถโตถึงได้ขนาดนี้ครับแจ็คก็งงเหมือนกัน
มายคิดว่าถ้ามายปลูกได้เนี่ยใครๆก็สามารถเอาไปปลูกที่บ้านได้เหมือนกันนะคะ
เท่าที่ดูมานะครับเขาบอกว่าน่าจะ 12-15 วันเนี่ยเราจะเอาข้าวจาก แผงพลาสติกเนี่ยเอาไปควรจะเอาไปลงกระถางได้แล้วครับเพราะรากมันจะเริ่มแทงทะลุออกมาแล้วผมเตรียมกระถางไว้แล้วพี่แจ็คเดี๋ยวไว้เราสองคนเนี่ยมาบ้านสมายแล้วเราช่วยกันย้ายต้นข้าวของทีมเราเนี่ยไปลงกระถางกันแล้วเดี๋ยวเราได้เอามันไปตากแดดช่วงนี้แดดเปรี้ยงจัดเลย
ได้ โอ้ร้อนมากช่วงนี้
ผมว่าเติบโต
แน่นอน
เยี่ยม ข้าวมาสูง
เนอะ
มาหนักเลยครับอยากให้ทุกคนช่วยกันเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวของพวกเราด้วยนะครับช่วยกันมาดูพัฒนาการของมันดูว่ามันเติบโตไปได้ขนาดไหนช่วยกันเป็นกำลังใจให้ทีมของพวกเราด้วยนะครับ
และด้วยเราปลูกข้าวกันในเมือง จึงมีเคล็ดลับในการอนุบาลต้นกล้า โดยเทคนิคการนำแกลบดำใส่ถาดมารองใต้ถาดกล้า เพื่อรักษาระดับความชื้นนะครับ น้ำที่ใช้รดต้นกล้าก็ควรรองขังน้ำพักไว้1คืน เพื่อลดคลอรีนจากน้ำประปาครับ
เออเนี่ยดูดีพอมีข้าวมันก็น่าขึ้น
อืม
แกลบมาแล้วครับ
อ้าวเพิร์ท
เฮ้ยแกบนี่เอง
เออ
เอาไว้
จะทำอะไรอะครับ
ใช่หลังจากที่ข้าวเนี่ยมันโตมาได้ประมาณกี่กว่าเนี่ยแล้วทีเนี้ยเราก็ต้องรักษาความชื้นให้แกลบเนี่ยเป็นตัวรักษาความชื้น
เดี๋ยวก่อนเราเพิร์ทรู้ได้ไงอ่ะ
นะ ก็อาจารย์บอกมา
อ๋อ
แล้วเพิร์ทแอบไปถามมาใช่ไหม
จำได้แล้ว เออใช่ไหม
<laughs> พี่ไม่รู้เลยเนี่ยเพิร์ทขี้โกง
ตอนที่เราเรียนอะจำได้
ไม่
โจจำได้นะครับที่อาจารย์บอกไว้ตอนที่เราเรียน
เออ
อ๋อ
ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อเรา ปลูกข้าวได้ประมาณอาทิตย์กว่าเนี่ยมันต้องเกิดการอนุบาลข้าวด้วยไม่ใช่ว่าปล่อยทิ้งขว้างซึ่งโจคิดว่ากลุ่มอื่นไม่น่าจะรู้แน่เลยอะ
อือฮึ อ๋อถ้าเกิดว่าเราไว้กับดินปูนอย่างนี้ใช่ป่ะปูนมันก็จะแบบว่ามีระบายความร้อนขึ้นมา
ร้อน เออ
เออจำได้ละ
มันก็คงจะเฉาเพราะว่าแบบเห็นป่ะยอดมันก็แบบปลายๆมันเริ่มแบบ มีรู้สึกว่าโดนความร้อนเนาะ
เพราะว่าอากาศช่วงนี้ร้อนมากเลยแต่เราลองวางไปครับว่าที่แกบ
อื ม เราวางกับแกบอะมันจะช่วย
เนี่ยวางไว้ที่แกลบเลย
แบบซับความชื้น
มันจะรักษาความชื้น
ครับสำหรับที่ผ่านมานะครับประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับกลุ่มเราก็สามารถที่จะปลูกได้ขนาดนี้
ภูมิใจเนาะ
ภูมิใจไหม
ใช
นั่งดูมัน่ทุกวันเลยอ่ะ
ผมคิดว่านะไม่จำเป็นเลยที่จะต้องปลูกตามท้องนาท้องไร่อย่างเดียวในเมืองอากาศอย่างขนาดเนี้ยก็ยังปลูกได้เลยบ้านคนเราทั่วไปนี่แหละครับถ้าตั้งใจจริงเนี่ยปลูกได้ไหมพี่กิฟต์ว่า
ก็ปลูกได้เนาะ แน่นอนอ่ะเพราะว่าพี่ก็ดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะ
อืม
พี่เห็นแบบว่าญี่ปุ่นอ่ะที่เขาน้อยใช่ป่ะเขาจะอยู่ตามคอนโดแล้วเดี๋ยวนี้เขาก็จะแบบว่าพวกผักพืชสวนครัวเขาจะปลูกทานเองได้อ่ะ
นอกจากนี้เนี่ยมันจะต้องมีอะไรเป็นส่วนประกอบก็คือดินนะครับน้ำดินเราก็ได้จากอาจารย์มาเห็นไหม
ใช่
เออ
เออทีมเราอ่ะฉลาด
ทีมเราเนี่ยใช่ไหมครับ เราก็ต้องมารักษาอุณหภูมินะอย่างของเราก็มีแกลบนะน้องเพิร์ทก็อุตส่าห์ไปหามาได้
อืม
เก่งมากเลยอะครับท่านผู้ชมต้องเป็นกำลังใจให้กับทีมผมด้วยนะครับเพราะว่า เราเนี่ยนอกจาก เรามีความตั้งใจแล้วเนี่ยเรามีเคล็ดลับที่สำคัญที่บอกไปแล้วด้วยนะครับ
คอยลุ้นคอยเชียร์ด้วยนะคะว่าต่อไปมันจะเป็นยังไง
เมื่อกล้ามีอายุ 1-2 สัปดาห์ จะมีใบเล็กๆ 2-3 ใบ เราควรย้ายต้นกล้า และหากย้ายลงแปลงนาก็ไม่ควรเกิน 2 สัปดาห์ เพราะต้นกล้าจะมีศักยภาพในการแตกกอได้มาก แต่หากปลูกในกระถางควรย้ายต้นกล้าเมื่อมีอายุครบ 2 สัปดาห์ครับ
ไออย่ามาน้องอย่ามาโนท่องน้ำโมเอาไว้นะจ๊ะไออย่ามาน้องอย่ามาโนท่องน้ำโมไว้และไออย่ามาน้องอย่ามาโน โตโตโตเราจะโตโตโต ก็ตอนนี้ผ่านไป7 วันต้นไม้ของเราได้ฟังเพลง7เพลงไม่ซ้ำพร้อมด้วยการบำรุงรักษาดีเพราะฉะนั้นมั่นใจมากค่ะใช่ไหมคะน้องๆ
ครับผมแล้วทีมเรามีการบันทึกอย่างดีด้วยนะครับ การเจริญเติบโตและการแตกใบของแต่ละต้นด้วยนะครับ
นอกจากนั้นเรายังมีตำรานี่ตรงตำราเพะ และการโพสต์ จากโยเพื่อเอาใจมหาชน
แน่นอน
เชื่อได้ว่าทีมอื่นไม่มีทางที่จะชนะเราแน่นอนค่ะ
แล้วก็วิธีของอาจารย์ก็ดีนะครับการที่ปลูกในนี้เราไม่พบกับศัตรูพืชเลย
ถูกต้อง
ใช่เราจะไม่เป็นปัญหาพวกนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวครั้งหน้านะคะนอกจากร้องเพลงแล้วออมจะยังเต้นให้มันดูอีกนะเชื่อว่าสูงแน่นอน
เราจะได้เห็นกันนะครับว่าต้นมาแล้วจะโตขนาดไหนจากการที่พี่ออมเต้นให้มันดูครับ โยคิดว่ามันจะโตไหม
ผมว่ามันน่าจะเหี่ยว
เฮ้ยมั่นใจในตัวพี่ดิ
โตโตโตชนะชนะชนะชัวร์ครับ
อาทิตย์หน้าเพลงใหม่มา เอ้ย sample เอ้ย
เพลงอะไร
และในสัปดาห์นี้เรามาติดตามดูกันนะครับว่าพวกเขาทั้ง 9 คนจะได้รับภารกิจอะไรกันบ้าง ติดตามชมและเชียร์ไปพร้อมๆกันเลยครับ
สำหรับภารกิจในวันนี้นะครับ มีชื่อว่าโยนกล้านาอินทรีย์ครับ อาจารย์ครับ อธิบายหน่อยครับ มันเป็นยังไงครับ
รูปแบบการทำนาเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราทำนาปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าวิธีนาหว่านน้ำตม
ครับ
แต่รูปแบบที่เป็นนวัตกรรมใหม่ และเพื่อการทำนาอินทรีย์เนี่ยเราจะทำนาที่เรียกว่าการทำนาแบบโยนกล้า
ครับ
ซึ่งข้อดีของการทำนาแบบโยนกล้านี่ก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยประหยัดเมล็ดพันธุ์ คือปกติเราใช้ 30 กิโลโดยวิธีอื่น วิธีนี้ใช้ 5 กิโลกรัมต่อไร่ อันที่สองก็คือหลังจากโยนไปแล้วเนี่ย
โอ้ครับ
เรามีน้ำขังในนาเนี่ยวัชพืชจะไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องใช้สารเคมีในการคุมค่าหญ้า
ครับ
อันที่สามเนี่ยก็คือ
อืม
ปุ๋ยที่ใช้ในการทำนาโยนเนี่ยเราสามารถใช้ปุ๋ยอินทรีย์ก็เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของข้าว
ครับ
และประการต่อมาเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของแรงงาน ถ้าเราสมมติเราดำนาใช่ไหมฮะ
ครับ
เคยเห็นคนดำนาเนาะ
ครับผม
จะปวดหลังแล้วดำได้วันหนึ่งเนี่ยพื้นที่ประมาณ 1-2 งาน
ครับ
แต่ถ้าเราโยนเนี่ยนะครับเราสามารถโยนได้วันละ 5 ไร่ต่อคนต่อวันนะครับ นอกจากนั้นพันธุ์ข้าวที่เราแข่งขันนี้นะครับก็คือพันธุ์หอมมะลิธรรมศาสตร์เนี่ยนะครับ มีอายุ 89 วัน
ครับผม
ถ้าเราเพาะข้าวไว้ก่อนอย่างนี้ประมาณสัก 10-15 วันประมาณนี้นะครับ แล้วเราไปโยนทำให้อายุข้าวในนาสั้นลงเหลือประมาณไม่เกิน 80 วัน
ครับ
ทำให้เก็บเกี่ยวเร็วขึ้น และยังช่วยแก้ปัญหาสภาวะน้ำท่วมทำให้เราลดระยะเวลาในการปลูกข้าวในนาลง การดูแลรักษาก็ง่าย จึงเห็นว่าถ้าเราทำนาแบบอินทรีย์แล้วเนี่ยนะครับ เราใช้วิธีโยนกล้าเนี่ยจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดเลยนะครับ
การปลูกข้าวโดยใช้วิธีการโยนกล้า มีข้อดีหลายข้อนะครับ ทั้งลดเวลาการดูแล ไม่ต้องใช้สารเคมี ประหยัดเมล็ดพันธุ์ข้าว แถมโยนได้ถึงวันละ 5 ไร่เลยทีเดียวครับ
เริ่มได้
ส่วนกติกาการแข่งขันโยนกล้านั้น ผู้แข่งขันคนแรกจะต้องวิ่งไปยังโรงเพาะกล้า และนำถาดต้นกล้ามาทีละ1ถาด หลังจากนั้นกลับไปยังบริเวณแปลงนา จากนั้นเพื่อนร่วมทีมอีกคนจะต้องตะลุยโคลนเพื่อนำถาดกล้าไปส่งต่อให้เพื่อนอีกคนนึงยังจุดที่กำหนดไว้ให้นะครับ และคนสุดท้ายจะต้องโยนกล้าให้หมดถาด และกลับไปยังจุดเริ่มต้น ทีมใดทำได้ครบ 3 ถาดก่อน และทำเวลาได้ดีที่สุด ถือว่าเป็นผู้ชนะในภารกิจนี้ครับ
ครับหลังจากดูวิธีการสาธิตแล้วก็กติกาไปแล้วนะครับ ทุกคนพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วลุย เอาละครับสำหรับภารกิจนะครับโยนกล้านาอินทรีย์เราก็ได้ผู้เข้าแข่งขันทีมแรกมาแล้วนะฮะรู้สึกยังไงบ้างแล้วหรือว่าวางกลยุทธ์ไว้ยังไงบ้าง
จริงๆเราก็วางกันตามความถนัดแล้วนะครับ เริ่มแรกเลยผมเป็นคนวิ่ง
คนวิ่งครับคนที่สองนี่คือโอ้ตัวหลักเลยนะที่ต้องวิ่งลุยในนาใครครับ
นี่เลย
นี่น้องเฟิร์สแล้วสุดท้ายโยนสวยๆโอเค
สวย เป็นเทพีมาก่อน
คือแบบฝึกมาแล้วนะเมื่อกี้ฝึกโยนเรียบร้อยแล้วโอเคครับถ้าพร้อมแล้วประจำที่เลยครับ โอเคนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เริ่มครับ วางลงกองฟางนะครับวางลงกองฟางโอเคเพิร์ดลุย ระวังนะระวังนะ ระวังระวัง สู้สู้สู้ แม่ เพิร์ดรอเดี๋ยวเพิร์ดรอ1 นาทีแล้วนะ1 นาทีแล้วนะ
เร็ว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  พี่กิ้วเร็ว เร็ว
วางวางวาง
<laughs> โอเคไป3 นาทีแล้ว เอามาแล้วมาแล้ว ลุยลุยลุย เฮ้ยระวังลื่นระวังลื่น เด็ดแล้วโยนนะครับ เร็ว เร็วหน่อยเร็วหน่อย มาเร็วเอาเร็ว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  เอาไปต่อครับ5 นาทีแล้ว เร็วเร็วเร็ว สุดท้ายแล้วสุดท้าย มีเท่าไหร่ใส่ไม่ยั้ง เด็ดแล้วโยนนะครับเด็ดแล้วโยน เยี่ยม เร็ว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 เพิร์ดมาใส่โอ้โหเพิร์ดสับสับเร็ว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  เร็ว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 วางโอเค และแล้วทีมแรกนะครับก็ได้เวลาไป 7 นาที 3 วินาที 66 เสี้ยววินาที โอ้โห เป็นไงบ้างทำตามเป้าใช่ไหมประสบความสำเร็จตามเป้าไหม
มากๆเลยครับแล้วเราว่าชนะไหม
แน่นอนอ่ะ
โอเคนะ เดี๋ยว
สองกลุ่ม
ไม่มีทาง
ฝากบอกถึง2กลุ่มหน่อยว่า
เห็นเหมือนจะโยนง่ายอ่ะ ยากนะคะ
นะฮะโอเคครับนะก็7 นาที เดี๋ยวไปดูอีก2กลุ่มกันครับว่าจะได้กี่นาที ครับและนี่ก็คือทีมที่2จะบอกว่าทีมแรกเนี่ยทำเวลาได้เร็วมาก
จริงเหรอ
จริงนะฮะ จริงจริงอันนี้วางกลยุทธ์ไว้ยังว่าใครทำหน้าที่อะไรกันบ้าง
เรียบร้อย
แน่นอน
ครับ
มือฉมังของเราในการลุยโคลน
โอ้โห
มันโย
โอเค
ส่วนกิ้งนี่เขาก็เสียสละให้พี่สาวเขาก็เป็นคนวิ่งไปเอากล้ามให้
เราก็คือโยนสวยๆ
ใช่
โอเคอ่ะได้งั้นถ้าพร้อมนะประจำที่นะครับผมถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้ โอ้โหวิ่งไวมาก เอาไว้ดี วางกองฟางวางกองฟางวิ่งวางกองฟางเลย โอเค มาแล้วครับโอ้โห
เยอะมาก
โอ้โห
เอาไม่ดีเอาไม่ไหวเอาไม่ดีเอาไม่ไหว
นี่มันโอ้โห
คนเข้าปากพี่เต็มๆเลย
นี่มันคนหรือเครื่องจักรเนี่ย
เร็ว
ไวเหลือเกิน สวยงาม
เฮ้ยพี่ท่าเยอะไปหน่อยท่าเยอะ ดึงแล้วโยนทีเดียวดึงแล้วโยนทีเดียว
โยนสูงสูงหน่อย มาโยมาโยมาเลย โอ้โหเครื่องจักรชัดๆวางบนกองฟางเลยครับ ไป มาแล้วมาแล้วเร็วเร็วเร็วแปลงที่สองมาแล้ว วางบนนี้เลยครับกองฟางเอามาเร็วมาเร็วโยไปโยลุยลุย โอ้โหโอ้โห สุดยอดสวยงาม ไป5 นาทีแล้ว เอาสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วเร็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 ว เครื่องจักรชัด
มันไม่หลุดออกจากกรอบอะค่ะ เป็นต้นเล็ก
โยมาเลยโยมาเลยเร็ว เร็ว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 วางวางวาง โอเค ครับผมและทีมนี้ก็ทำเวลาไปได้ 8 นาที 2 วินาที 97 เสี้ยววินาที เฮ้ยถือว่าดีนะ ถือว่าเร็วนะ ถือว่าเร็ว แล้วเดี๋ยวไปลุ้นแล้วกันว่าทีมที่ 1ก็จะทำได้เท่าไหร่
ก็ไม่ยอมรับว่าแบบ <laughs> ต้นกล้าเรามันติดในฐานมากคือโทษอย่างอื่นไม่ใช่โทษตัวเองอะค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าสุดท้ายฝากถึงทีมสุดท้ายหน่อยอยากจะพูดอะไรกับทีมสุดท้าย
ก็เราทำไป8สุดท้ายไม่น่าก่อน 12 นาที
เพราะว่า ดูจากการแบบว่าอะไร
โอ้
น้ำมนต์
วิ่งบนโคลนผมนึกว่าคาน
โอ้สบประมาทกันเหลือเกินนะ เดี๋ยวเอาไว้ว่าเราไปดูแล้วกันว่าทีมที่ 3 จะทำได้กี่นาทีนะครับ โอเคนะ จะบอกว่า 2 ทีมแรกเนี่ยทำเวลาได้ดีมากเหมือนกัน ถือว่าเร็วเลยนะ แล้วเรามีกลยุทธ์วางไว้ยังว่าใครทำอะไรบ้าง
เรียบร้อยแล้วครับ
ใครทำใครเป็นคนวิ่งครับ วิ่งครับผมคน
เอาไปส่งครับ
เอาไปส่งทีเด็ดเลยนะตัวเนี้ยสุดท้ายตัวโยนโอเคถ้าพร้อมแล้วประจำที่ครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ ไป แปลงแรกมาแล้วแปลงแรกมาแล้ว ไปครับไปน้ำมนต์ ระวังลื่นระวังลื่น แม่ ตรงนี้แหละโอ้โหกับดักทั้งนั้น ดีโยนสวยโยนสวย
เดี๋ยวมันก็จมอยู่ในดิน
วางตรงกองฟางเลยครับวางตรงกองฟาง โอเคไป ได้แล้วได้แล้ว เอามาแล้วมาแล้ว เฮ้ยระวังลื่นระวังลื่น
ขาวแน่ๆโคนทั้งตัว
เสร็จแล้วโยนนะครับ เร็วหน่อยเร็วหน่อย มาเร็วเอาเร็ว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 วิ่งกลับมาวิ่งกลับมาหมดยางหมดยาง วาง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 โอเค เรียบร้อยครับ โอ้ เอาละครับสำหรับทีมสุดท้ายทำเวลาไปได้6 นาที 48 วินาที 62 เสี้ยววินาทีโอ้โห
ก่อนหน่อยครับ
เอ้ยไม่เอาเดี๋ยวก่อนกันนอกรอบเป็นไงรู้สึกยังไงบ้างคิดว่าแบบตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ไหม
ตามเป้าหมายครับก่อนหน้านี้
ไปเลยนะ
มีทรีทเมนต์แล้วตอนนี้กินโคลนครับ
ผมชอบช็อตหนึ่งมากเลย <laughs> บอระวังเลือดพูดไม่ทันขาดคำจะบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยทุกคนล้มหมด
คือบอกก่อนเป่าปี๊ดก็ได้ครับ
เดี๋ยวไม่สนุกโอเคโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลุ้นดูนะครับว่าทีมไหนจะทำเวลาได้เร็วที่สุดครับเอาละครับแล้วการแข่งขันสำหรับภารกิจนี้เนี่ยก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีอยากจะถามถึงความมั่นใจของแต่ละทีมหน่อยดีกว่าว่ามั่นใจขนาดไหนเริ่มที่ทีมแรกก่อนมั่นใจขนาดไหน
สบายอ่ะ
100% เลยละกัน
100% ทีมที่สองทีมที่สอง
ไม่มั่นใจนะครับแต่มั่นใจมากครับ
โอ้โห จมดินแล้วครับทีมสุดท้าย ไวมากโยเครื่องจักรชัดๆเลยเมื่อกี้ที่วิ่งในนา
ได้ประมาณครึ่งหนึ่งของกลุ่มอื่นนะครับเวลา
ครับ เอาสินะฮะก็แต่ละทีมก็มั่นใจกันมากนะครับคุณผู้ชมคงทราบอยู่แล้วนะครับว่าแต่ละทีมนะครับได้เวลาเท่าไหร่แต่เราเนี่ยจะขอเฉลยนะในเทปสุดท้ายนะครับผมนะเพื่อเป็นความตื่นเต้น นะฮะผมนะแล้วนะครับภารกิจในวันนี้เนี่ยเชื่อว่าทุกคนนะฮะได้ทั้งความรู้นะครับได้ทั้งร่างกายแข็งแรงโอ้โหแถมได้ทรีทเมนต์สปาด้วยนะฮะโอเคแล้วจะบอกว่าสัปดาห์หน้านะครับเราต้องตามลุ้นตามเชียร์กันด้วยนะครับว่าภารกิจของเราจะสนุกและมันขนาดไหนนะครับส่วนวันนี้เนี่ยหมดเวลาแล้วนะครับอย่าลืมติดตามนะครับรายการเรียลลิตี้นะครับข้าวกลางเมืองได้นะครับส่วนวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
และในสัปดาห์หน้ายังมีภารกิจที่พวกเขาทั้ง 9 คนจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันฟันฝ่าอุปสรรคเพื่อทำภารกิจให้สำเร็จ พบกันใหม่ในรายการข้าวกลางเมืองสัปดาห์หน้าครับ
พวกเราเลยโห
พี่กิฟพี่โจดูนี่นี่พี่เคล็ดลับที่ผมเอามามันคือแหนแดงครับ
สำหรับภารกิจนี้นะครับมีชื่อว่าไดย่าในร่องข้าวนะครับผม